สวัสดีครับ
ยายมาติดต่อธุระค่ะ
เชิญคุณยายทางนี้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย เชิญนั่งตรงนี้ค่ะ วันนี้ยายมาติดต่อเรื่องอะไรคะ ยายอยากจะปลูกต้นไม้ แต่ยายไม่รู้จะปลูกต้นอะไรดี ได้ค่ะคุณยายเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาไปที่สำนักเศรษฐกิจการป่าไม้นะคะ เขาส่งเสริมการปลูกต้นไม้ในที่ดินที่มีหนังสือกรรมสิทธิ์และหนังสือแสดงสิทธิ์ครอบครองในที่ดิน แล้วถ้ายายอยากได้กล้าไม้ล่ะ ที่นี่มีหรือเปล่า สำนักส่งเสริมการปลูกป่ามีสถานีเพาะชำศูนย์เพาะชำกล้าไม้ไว้ตามจังหวัดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน สามารถเลือกสถานีใกล้บ้านได้เลยค่ะ หรือถ้าต้องการเมล็ดพันธุ์ทางสำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้มีแจกค่ะ รวมไปถึงสามารถปรึกษาเกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นกับไม้ การตรวจสอบไม้ และเรามีคลินิกป่าไม้ไว้บริการค่ะ ถึงแล้วค่ะ ยังไงฝากพี่ๆช่วยแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมมาติดต่อธุระครับ สามารถจอดรถในช่องผู้มาติดต่อราชการได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ผมมีโครงการตัดถนนผ่านป่าสงวนแห่งชาติครับ ผมต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง
กองการอนุญาตให้บริการเกี่ยวกับการขออนุญาตเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไม้ และการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าไม้ รวมถึงการขอใช้พื้นที่ของส่วนราชการ หรือองค์การของรัฐ ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
ถ้าผมต้องการทราบว่าโฉนดที่ดินของผมซ้อนทับเขตป่าไม้หรือไม่ ผมสามารถตรวจสอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ทางสำนักจัดการที่ดินป่าไม้ของเรามีเครื่องมือที่สามารถตรวจสอบที่ดินได้ค่ะ ถ้าปรึกษาเรื่องการอนุญาตโครงการตัดถนนเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปที่สำนักจัดการที่ดินป่าไม้นะคะ ถึงแล้วค่ะ ยังไงฝากพี่ๆด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมมาติดต่อธุระครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ที่ดินที่ติดกับแปลงของผม ชาวบ้านเขาต้องการอนุรักษ์ไว้ พอจะแนะนำได้ไหมครับ
สามารถจัดตั้งป่าชุมชนเพื่อให้ชุมชนช่วยกันดูแล บริหารจัดการป่าไม้ร่วมกันได้ค่ะ หากประสงค์จะจัดตั้งป่าชุมชน สำนักจัดการป่าชุมชน ให้คำปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ ยังไงฝากพี่ๆให้คำแนะนำด้วยนะคะ กรมป่าไม้ สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
พบไฟป่าบริเวณใกล้หมู่บ้านครับ
เจ้าหน้าที่จะรีบประสานสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟ รับทราบ
กรมป่าไม้ สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
พบคนบุกรุกป่าบริเวณท้ายหมู่บ้านผมครับ
เจ้าหน้าที่จะรีบประสานสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษพยัคฆ์ไพรรับทราบ
ยังไม่หมดนะคะ หากต้องการร้องเรียนร้องทุกข์ปัญหาเกี่ยวกับกรมป่าไม้ ติดต่อพวกเราศูนย์บริการประชาชนตามช่องทางต่อไปนี้เลยค่ะ ประชาชนมาติดต่อด้วยตนเองณศูนย์บริการประชาชน อาคารเทียมคมกริต กรมป่าไม้ ช่องทางโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สอง เก้า สอง ต่อ ห้าศูนย์ห้าสาม หรือ ห้าหกห้าเจ็ด ช่องทางสายด่วนกรมป่าไม้ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ กด สาม และสายด่วนพิทักษ์ป่า หนึ่งสามหกสอง